สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มเลือดหมูจ้า อยากกินต้มเลือดหมู หรือบางคนก็เอิ้นเกาเหลาเลือดหมู แม่นอันเดียวกันหรือเปล่าบ่รู้เนาะจ้าแม่เนาะ เอาเลือดหมูมาลวกก่อน แล้วก็เอาตับไปลวกค่ะ ตับนี่ต้องล้างให้มันสะอาดเด้อจ้าพี่น้อง ล้างด้วยเกลือสองสามน้ำ แล้วก็น้ำส้มอีกสองสามน้ำ รับรองบ่มีกลิ่นจ้า เครื่องในหมูมื้อนี้มีแต่ตับอะจ้า ไส้ก็บ่มี แล้วก็ไข่หลังก็บ่มีจ้า เขาเอิ้นหยัง เสี่ยงจี้เหรอบ่ บ่มีจ้า ได้แต่ตับกับเลือด <laughs> ลวกพอให้มันสุกมีเดียมเด้อจ้าพี่เด้อพี่น้อง ลวกสุกหลายเดี๋ยวมันแข็ง เอาแบบสุกกำลังพอดีกินน่ะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่น้ำซุปอีก ลงไป ความร้อนของน้ำซุปก็จะไปลวกมันสุกต่ออีกจ้ะ ตักขึ้นมาพักไว้จ้า จากนั้นเราก็มาเฮ็ดหมูสับเราเลยจ้า จะปั้นเป็นก้อนจ้า หรือว่าจะบีบเป็นแผ่นก็แล้วแต่จ้า ปรุงด้วยซอสปรุงรส พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ชูรสหน่อยนึง คลุกเคล้า แล้วก็ปั้นเป็นก้อนจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักเป็นก้อนก็เฮ็ดแบบแบนๆ หรือว่าเป็นโคโลเคเลก็ได้ แล้วแต่จ้า เฮ็ดแบบใดก็ได้ ตำรวจบ่จับดอกจ้าพี่น้อง เฮากินเองเนาะจ้าเนาะ ขอให้มันออกมาแล้วนัว นัวปากจั่งซี้นะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วจ้า เฮาปั้นแล้วแล้ว เฮาก็ไปต้มน้ำซุปเลยจ้ะพี่น้อง น้ำซุปก็มีหยัง มีคนอร์ กระเทียมบุบ แล้วก็รากผักชี น้ำตาลทรายจ้ะ แล้วก็เกลือ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวจ้า อย่างละเล็กละน้อย แล้วก็พริกไทยป่นเด้อจ้าเด้อ แล้วก็กระดูกหมูจ้า เฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เลยจ้า ใส่รสดีนำเด้อจ้าเด้อ เพิ่มความนัว น้ำฟอสแล้ว เราก็ใส่หมูเราลงไปเลยจ้า พอร์คบอล ใส่ลงไปเลย สักพักเฮาก็ใส่เลือดเฮาลงไปจ้ะ เลือดจ้า อันนี้เลือดหมูเด้อจ้ะเด้อ ที่ลวกไว้เมื่อกี้นี่แหละจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าเคี่ยวได้ที่แล้วก็โอเคจ้ะ ถ้ามีฟองก็ตักฟองออกนำจ้ะพี่น้อง น้ำซุปเฮาจะได้ใสๆเป็นตากิน เมนูนี้กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บแท้เด้อพี่น้อง เคี่ยวได้ที่แล้ว เฮาก็ตักเลยจ้า ใส่ตับลวกเฮาลงไป ข้างล่างเป็นผักกาดแก้วเด้อจ้า เป็นกาดแก้วฝรั่งจ้า บ่มีตำลึงนะจ้า ก็เลยเอาผักกาดแก้วฝรั่งใส่แทน แล้วกระเทียมเจียว พริกไทยป่น จากนั้นเฮาก็เอาไปปรุงตามรสชาติที่เฮากิน อาจจะเพิ่มพริก น้ำปลา น้ำส้ม อิหยังก็แล้วแต่เฮาจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ โอ้ย อยากมีไส้หมูเนาะจ้าเนาะ คือสิแซ่บกว่านี้ ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย หิวข้าว บายบาย